TOYOTA CAMRY ตัวนี้เป็นรุ่นไฮบริดนะคะ ตัวนี้นะ ปี 2011 นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับ TOYOTA CAMRY ตัวนี้เป็นรุ่นไฮบริดนะคะ ตัวนี้นะ ปี 2011 นะคะ ตัวไฮบริดของเราจะเป็นเบนซินกับไฮบริดนะคะ ตัวนี้นะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ตัวนี้ไฟของเขาก็จะเป็นไฟตัวไฟโปรเจคเตอร์นะคะ ตัวนี้นะ จะเป็นด้านสีฟ้าตัวนี้ก็คือสัญลักษณ์ของไฮบริดนะคะ ตัวนี้นะ เนี่ยข้างหน้านะคะ ก็จะเป็นชุดแต่งของเขาก็จะเป็นไม่มีอะไรมากนะคะ ตัวนี้ก็จะมีตัว เขาเรียกว่าเซ็นเซอร์นะคะ เซ็นเซอร์ ให้อยู่ตัวนี้นะคะ เซ็นเซอร์มี 2 จุดนะคะ ตัวนี้นะเซ็นเซอร์ของเขานะคะ แล้วก็ตัวยางเนี่ยจะเป็นยางของมิชลินนะคะ ตัวนี้ยางมิชลินนะ สัญลักษณ์ของเขาคือไฮบริดจะมีตัวนี้เลยนะคะ จะแปะไว้ตรงนี้เลยไฮบริดแล้วก็กระจกข้างของเขาจะเป็นไฟฟ้าให้ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวดูด้านในนะ ตัวนี้จะเป็นตัวเป็น push start นะคะ ตัวนี้นะ ข้างในเป็นเบาะหนังนะคะด้านข้างของเขาเนี่ยจะแต่งด้วยลายไม้นะคะ เป็นลายไม้แล้วก็จะมีไฟฟ้าทั้งหมดเลยที่อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ไฟฟ้าอยู่ตรงนี้ปรับข้างไฟฟ้าพับข้างไฟฟ้าจะอยู่ที่มุมตรงนี้เลยนะคะตัวเบาะตรงนี้นะคะ จะเป็นเบาะไฟฟ้า นะคะ ตัวนี้เป็นเบาะไฟฟ้านะคะ ปรับขึ้นปรับลงสะดวกสบายตัวนี้นะคะ พวงมาลัยตัวนี้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะเลขกิโลไมล์อยู่ที่ 90,000 นะคะ 90,000 กิโลเท่านั้นเอง ปี 2011 ไมล์น้อยมากๆเลยนะคะ ส่วนจอนะคะ ตัวนี้นะก็จะเป็นจอฟัง FM AM แล้วก็ DVD ได้นะคะ เป็น Air Digital นะคะ ตัวนี้นะ ตัวนี้เนี่ยมีม่านข้างหลังนะคะ มีม่านหลังนะ เดี๋ยวกดให้ดูนะ มีม่านข้างหลัง เปิดปิดม่านหลังได้เลยนะคะกันร้อนได้เลยนะคะ ตัวนี้นะ เวลาถอยหลังก็จะเป็นม่านให้อยู่เดียว ตัวนี้เป็นลายไม้นะคะ ตัวนี้จะเป็นลายไม้แล้วก็เกียร์เป็นเกียร์ฟันปลานะคะ ปรับได้อะไรได้หมดเลยนะคะ ตัวนี้เป็นกุญแจ push start ตัวนี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวดูด้านหลังกันนะ ตัวนี้นะ ตัวนี้นะน่าเล่นมากๆเลยนะคะ ลูกค้ามันเป็นทั้งไฮบริดนะคะแล้วก็เบนซินนะคะ ตัวนี้นะได้ 2 ระบบเลยนะคะ ตัวนี้ข้างในปูพรมอย่างดีเลยนะคะ ข้างหลังตัวนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะกว้างแล้วก็มีแอร์ นะคะ ตัวนี้มีแอร์นะมีแอร์ข้างหลังนะ ข้างหลังเนี่ยไม่ร้อนแน่นอนนะคะ ตัวนี้นะแล้วก็มีไฟเปิดอยู่ตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ดูหลังคาได้เลยนะคะ เป็นรถที่เจ้าของใช้แล้วแบบถนอมมากๆเลยนะคะ พวกหลังคาพวกนี้ไม่มีรอยเลยนะคะ แล้วก็ภายในจะเป็นเบาะหนังแท้เลยนะคะ ตัวนี้นะ เปิดด้านหลังให้ดูนะคะ ตัวนี้ด้านหลังนะ ตัวนี้สัญลักษณ์ของเขาก็คือเหมือนเดิมนะคะ TOYOTA CAMRY เป็นตัวไฮบริดนะคะ ตัวนี้นะจะเป็นสัญลักษณ์ของเขาอยู่แล้วเป็นไฮบริดนะคะ ก็จะมีตัวเซ็นเซอร์ให้นะทั้งหมด 4 จุดนะคะ ตัวนี้เซ็นเซอร์นะคะ เดี๋ยวดูด้านหลังกันนะคะ ตัวนี้นะคะ ด้านหลังของเขาจะเป็นตัวที่เก็บไฮบริดนะคะ แบตเตอรี่ไฮบริดนะคะ ตัวนี้นะ แต่ก็ยังเหลือพื้นที่ว่างนะคะ กว้างๆเลย พื้นที่ตรงนี้กว้างๆมากๆเลยนะคะ ตัวนี้นะ นะคะ ตัวรถเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ ตัวนี้นะ เดี๋ยวเรามาเปิดราคาโปรโมชั่นกันนะคะ ว่ารถรุ่นนี้โปรโมชั่นจะมีอะไรบ้างนะคะไป TOYOTA CAMRY ตัวนี้เป็นตัว 2.4 รุ่นไฮบริดนะคะ จะเป็นได้ทั้ง แบตเตอรี่ไฟฟ้านะคะ แล้วก็เป็นของเบนซินน้ำมันเบนซินนะคะ ตอนนี้นะคะปี 2011 นะคะ ราคาโปรโมชั่นนะคะอยู่ที่ 268,000 บาทเลยนะคะ ราคาโปรดีๆอย่างนี้นะคะ มีที่เราที่เดียวนะตัวนี้นะ แล้วรถค่อนข้างที่จะสวยด้วยนะคะ ใครที่สนใจนะคะ TOYOTA CAMRY ตัวนี้นะคะ ติดต่อคุณดาวมาได้เลยนะ 0915429192 หรือ add ไลน์มาคุยกันนะคะ มีโปรเด็ดๆก่อนสงกรานต์ให้แน่นอนค่ะ ราคาไม่เกิน 300,000 บาท ได้รถใหญ่และรถสวยไปใช้กันเลยค่ะ